สวัสดีครับ หลังจากได้นำท่าน ได้ชมพื้นที่ด้านนอก ของสภากัญชากัญชงแห่งประเทศไทยแล้ว ผม ขออนุญาต นำท่านทั้งหลายเข้ามาสู่พื้นที่ภายในซึ่งตรงนี้เป็นห้องส่งนะครับ เป็นที่ตั้งของสำนักข่าวสภากัญชากัญชง และของ บริษัทมวยไทยพรีเมียร์ลีกที่ทำเรื่องของมวยไทยตามโครงการมวยไทยกัญชาไทยยิ่งใหญ่สู่สากล เรามีความภูมิใจที่ได้ บอกกล่าวเรื่องสถานที่และยินดีต้อนรับ พี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจ อยากจะปลูกกัญชา นะครับเพื่อรักษาตัวและก็ รักษาโรคและก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่จะนำพา ในเรื่องของ อุตสาหกรรม ที่จะเกิดขึ้นในชุมชน อุตสาหกรรมถือเป็นโอท็อป ให้กับพี่น้องประชาชน ในการแก้ปัญหาการว่างงานและหนี้สิน โครงการที่จะบังเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้ ผมมีความ ภูมิใจและก็ยินดี ที่จะได้รับใช้พี่น้อง ในสองโครงการใหญ่ก็คือโครงการในการที่จะนำ มวยไทย นะครับออกสู่สากลก็กล่าวคือ เราจะจัดการให้มีการแข่งขันมวยไทยในระบบลีก ครับและก็มีโครงการการไหว้ครูมวย การแสดงท่าแม่ไม้มวยไทย โดยการโดยการเปิดให้มีการแข่งขัน รับสมัครจากหลายๆประเทศทุกภูมิภาคของโลก พร้อมทั้งได้ช่วยเหลือ นำผลิตภัณฑ์กัญชากัญชง ของเกษตรกรไทยออกจัดจำหน่ายนี่คือโครงการของ สภากัญชากัญชงและโครงการของ บริษัทมวยไทยพรีเมียร์ลีกที่ผมดูแลอยู่ นะครับ แต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นคือขณะนี้จากการระบาดของโควิด สิบเก้า มีส่วนมีผลกระทบ ให้เกิดความเสียหาย เป็นอย่างมากและถือเป็นวงกว้าง ก็ขอให้สมาชิก และผู้ที่สนใจ รออีกไม่นานครับสถานที่แห่งนี้ก็จะได้มีการ ดำเนินการ ครับขยับตัว ในการทำกิจกรรมตามเป้าหมายที่วางไว้ ส่วนความสับสนข่าวสับสนที่เกิดขึ้นมาตลอดในเรื่องของการปลูกกัญชาได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมสรุป ให้พี่น้องเกษตรกรและประชาชนได้รับทราบเลยว่า ยังไงก็แล้วแต่ กัญชาไทยนี่ ยังถูกระบบ ราชการล็อก โดยตั้งเงื่อนไขในเรื่องของ ความสูงของ ซี บี ดี ที่ต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสอง หรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ อันนี้ถือเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะนำกัญชา เป็นการแก้ปัญหา เศรษฐกิจให้กับครอบครัวและประเทศชาติได้ แต่เราก็ไม่หยุดนิ่งนะครับจะ เดินหน้าในการช่วยเหลือเรื่องนี้ต่อไปผลักดันเรื่องนี้ต่อไปไม่เช่นนั้นแล้ว เรื่องกัญชาเนี่ยก็จะกลายเป็น สิ่งที่น่าเสียดายสำหรับเกษตรกรเพราะกลุ่มทุนใหญ่เขาจะครอบครอง ครับ เอาไปเป็นสมบัติของบริษัท ทุนข้ามชาติทั้งหมดซึ่งผมทราบดีมาเป็นระยะระยะตลอดเวลาติดตามเรื่องนี้มาตลอดเวลาว่า ไม่เป็นประโยชน์ ที่ดีกับเกษตรกรเลยนะครับโครงการที่ออกมานโยบายที่ออกมา มันถูกล็อกโดยระบบราชการหลายรูปแบบแต่ก็ต้องต่อสู้กันต่อไป นะครับวันนี้ผมก็ถือโอกาสนำท่านได้เข้ามารู้จัก สถานที่ซึ่งห้องนี้ในอนาคตจะเป็นห้องในการถ่ายทอดในการไลฟ์เพื่อสื่อข่าวส่งข่าวระหว่างเรากับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรทั่วทั้งประเทศครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ